จากหมาจากหมอของผมว่า หมอหมาไม่ใช่ลูก หมาของผมเป็นมะเร็ง มันจะมีชีวิตอยู่ได้3 เดือน มันเป็นมะเร็งผนังลำไส้ แล้วก็ทำให้ ช่องทวารหนักเนี่ย มัน อุดตัน ระยะเวลา มันช่วยผมหาเสียง แล้วก็มีความซื่อสัตย์กับผมเป็นอย่างมาก มันมีน้ำหนักที่ลดลงเริ่มลดลง แล้วก็มีอารมณ์ที่หงุดหงิดในบางครั้ง พาไปเข้าไปอ้อมไปเลย ถือสั้นๆถือสั้นๆจะได้อย่าไปใกล้
กระโต๊ะกระดูกขวาย
วันก่อนผมก็รับ ผู้หญิงเจ้าหน้าที่ผู้หญิง ก็มาทำงาน แล้วก็ไอ้โบโตเนี่ยก็กัด ที่หน้าอกกับหน้าท้องเป็นแผลเย็บอยู่7 เข็ม มะเร็ง เช่นเดียวกันที่เกิดกับสังคมไทยทุกวันนี้เนื้อร้ายตอนนี้ได้กัดกร่อน ภูมิคุ้มกันของสังคมไทยลง มันได้แพร่กระจาย เข้าไปหาผู้ที่หากินสุจริต สามีภรรยาที่เพิ่ง ตั้งตัว เก็บหอมออมริบ จะสร้างครอบครัวใหม่ คนแก่ ที่เก็บเงินออมมาทั้งชีวิต เยาวชน ที่มีอนาคตสดใส บุคคลต่างๆเหล่านี้ต้องหมดเนื้อหมดตัว โดยเฉพาะกับการพนันเพียงพริบตา อาจเป็น รถอาจเป็นบ้าน หรืออาจจะเป็นครอบครัวที่สูญเสีย โดยมีข้าราชการตำรวจบางท่านให้การสนับสนุนโดยทางอ้อม หากินกับบ่อนการพนันรับเงินบ่อนสถานอบายมุข มะเร็งร้ายนี้เลยขยายตัวไม่มีทีท่าว่าจะลดน้อยถอยลงแต่อย่างใด ยาเสพติด บ่อนการพนัน สถานเริงรมย์ ตามนโยบายของผมสงครามอบายมุข ผมให้รางวัล ผมจะเรียกว่ารางวัลจากชูวิทย์ 5,000 บาท สำหรับบุคคลที่แจ้งเบาะแส ให้ข่าวผมที่ถูกต้องมีประโยชน์ เมื่อให้ผม ผมก็จะไปลงพื้นที่ ผมให้รางวัลที่2 10,000 บาท กับผู้คนที่ให้ข้อมูล ของผม เพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้น อาจจะให้ข้อมูลบ่อนที่ใหญ่ขึ้น อาจจะให้ข้อมูลยาเสพติด ผมให้เงิน 20,000 บาท สำหรับถึงขั้นจับกุม เรียกว่าตำรวจไปจับได้ 20,000 บาท 5,000 10,000 20,000 รางวัลจากชูวิทย์ไม่ต้องบอกชื่อจริง ขอรหัส4ตัว แนบท้ายหลังบัตรประชาชนของท่าน เท่านั้นพออย่างสมมุติว่าท้ายบัตรประชาชนท่านลงด้วย 4132 ท่านก็บอกว่าโทรมาจาก 4132 ผมบันทึกไว้เป็นโค้ดระหว่างท่านกับผมข้อมูลข่าวสารท่านแจ้งผมทุกอย่างเป็นความลับ ดังนั้นปี 2555 ก็จะเป็นปีกินเจ ปีกินเจสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กินเงินบ่อนเที่ยวนี้ต้องไปกินเจ ต้นแบบของการเปิดเผยข้อมูลสไตล์ชูวิทย์นี้ ผมว่าต้องมีคนกล้า การต่อสู้กับมะเร็งด้วยขวัญและกำลังใจของตัวเราเองดีที่สุด ปัญหา นี้เป็นปัญหาคอร์รัปชัน เป็นปัญหาคอร์รัปชันเป็นรากฐานของคอร์รัปชัน รัฐบาล จะต้องมีนโยบาย ที่มาแก้ไขเรื่องคอร์รัปชัน ยาเสพติดท่านออกนโยบายจับไปเถอะครับ ล้านเม็ด2 ล้านเม็ด3 ล้านเม็ด แต่มันเป็นปลายเหตุ มันแพร่กระจายไปในสังคมไทยเรียบร้อยแล้วโดยผ่านสถานบันเทิงเริงรมย์ที่ท่านไปให้เปิดถึงเช้า คุณมีสิทธิ์อะไรที่อนุญาตให้เปิดบ่อนการพนัน คุณมีสิทธิ์อะไรที่ไปมอมเมาเยาวชน คุณมีสิทธิ์ อะไรที่ให้ผมปฏิบัติตามกฎหมายแต่คุณไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย ผมขอเรียนให้ทราบว่าขณะนี้บ่อนการพนัน ในพื้นที่นครบาลและปริมณฑลได้ปิดตัวลง 90% เหลืออีก 10% เป็นบ่อน VIP ซึ่งรับเฉพาะแขกที่รู้จักคุ้นหน้าคุ้นตาและเล่นกันในบ่อน คลาสสิกหรือบ่อนอมตะซึ่งแยกออกมาเป็น VIP เท่านั้น หลังจากผมที่ให้ข้อมูลกับผบ.ตร.ผบชน. ซึ่งผมบอกว่ามันเป็นแฟรนไชส์ เป็นแฟรนไชส์คล้ายๆกับเซเว่นอีเลฟเว่นเป็นเครือข่ายผมแจ้งไปแต่ต้นแล้วว่าเป็นบ่อนเล็ก แต่ท่านผบชน.ก็มาบอกว่าข้อมูลชูวิทย์เป็นบ่อนเล็ก บ่อนไฮโลขนาดโต๊ะ2โต๊ะ ผมเรียนให้ทราบแล้วว่า1ที่ มี20โต๊ะท่านว่าใหญ่ ไอ้เปิด2โต๊ะแต่มี20ที่ มันมี40โต๊ะ เอารวมกันท่านว่าใหญ่ไม่ใหญ่ล่ะ ถ้าว่าบ่อนเล็กแต่มันเปิดหลายที่ ความเสียหายมันมากกว่าเพราะมันกระจัดกระจายไปในหลายๆพื้นที่การจับกุมก็ยาก เพราะว่าเล็กกว่าเคลื่อนย้ายได้สะดวกกว่า ท่านเอาที่ไหนมาพูดว่าบ่อนเล็ก มันไม่เล็กเพราะว่าเปิดเล็กจริงแต่เป็นเครือข่าย ผมพยายามให้ข้อมูล บางท่านเช่นท่านผบชน.บอกให้ชูวิทย์มาบอกเงียบๆแล้วนำกำลังใจไปจับแล้วมาแถลงข่าวด้วยกัน ผมบอกผมไม่ได้ทำเอาหน้า ท่านเข้าใจผิด ผมมาทำให้ ผมไม่ได้มาทำกิน ขืนทำแบบนั้น อีกาคาบข่าวไปบอกหมด ไม่มีทางที่จะจับได้เหมือนกันเพราะทุกๆวันนี้ก็เล่นละครตบตากันอยู่แล้วไปจับไม่เจอ ไปจับว่างเปล่า ไปจับเพิ่งขนย้ายออก ท่านอยากได้บ่อนใหญ่ใช่ไหม ผมจัดให้ ผมจัดให้เอง มีการเตรียมการเรียบร้อยที่จะเปิดบ่อนใหญ่ เรียนให้ทราบว่าคนอย่างชูวิทย์ ถ้าบ่อนใหญ่ เอาผ้ามาผูกตาผม ผมไปชี้ยังถูกเลย เอางี้แล้วกัน เอาผ้าปิดตาผมแล้วผมไปชี้ให้ว่าตรงไหนบ่อนใหญ่ บ่อนการพนันขนาดใหญ่ ขนาด50โต๊ะขึ้น เตรียมตัวจะเปิดต้นเดือนกุมภาพันธ์ ตกแต่งเรียบร้อย ปูพรมปูฝ้าทำไฟมีคอมพิวเตอร์มีโต๊ะบาคาร่าโต๊ะไฮโล slot machine ตู้ม้า เสร็จเรียบร้อยหมด อุปกรณ์ของเคลื่อนย้ายจากบ่อนรัชดาที่ผมพูดวันเปิดนโยบายรัฐ ขนไปที่นี่ สถานที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล อยู่ในซอยที่มีสถานทูตมีสนามกอล์ฟ สนามซ้อมกอล์ฟ สถานทูต อยู่ ผมไม่บอกให้ที่ไหนแล้วเดี๋ยวก็ไปหาเองถูกอีก แต่ถ้าเปิดมาขยับมา ตรงนี้แหละครับ ใหญ่ ส่วนบ่อนคลาสสิกก็ยังอยู่ ตรงนี้ผมจัดให้พิเศษเขาเปิดกันวันที่2ที่3กุมภาพันธ์นี้ อยู่ที่ไหนไม่ใกล้ไม่ไกลจากที่เก่าที่รัชดา อยู่ในซอยที่มีสนามกอล์ฟสนามซ้อมกอล์ฟ มีสถานทูตอยู่ไม่บอกที่ไหนไปหาเอาเอง มีความพยายามเป็นอย่างยิ่ง ที่จะติดสินบนผม วิธีการติดสินบน ก็ ผ่านจากคนรู้จัก ไม่ว่าทั้งทางตรง ทางอ้อม เอาเงินใส่กล่องโซดาเอามาให้ผม ไม่ต้องให้ผมฮะผมพอกิน เอาเงินใส่ถุงกระดาษผ่านคนรู้จักมาคุยมาทักทายแล้ววางให้ผมไม่ต้องฮะ ผมพอกินพอใช้ วันหนึ่งผมไม่ได้ใช้เยอะ ท่านอย่ามาให้ผม เพราะผมรับท่านไม่ได้ ผมไม่กินสินบาทผมไม่ฆ่าสินบน ผมไม่ช่อลาดผมไม่บังหลวงเพราะฉะนั้นท่านเอาให้ผม เงินพวกนี้ผมไม่มีวันเจริญผมไม่มีกิน ให้ลูกผม ลูกผมก็ไม่เจริญผมกินเองผมเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตตอนแก่ผมไม่กินบาทหนึ่งผมก็ไม่เอาของท่าน แต่ผมต้องพูด เป็นหน้าที่ของผม เพราะฉะนั้น ท่านไม่ต้องเอาให้ผม ผมไม่รับเคลียร์ ผมไม่ใช่สถานที่เคลียร์ลิง ท่านไม่ต้องเคลียร์ท่านไม่ต้องส่งเสมาเคลียร์ ท่านไม่ต้องส่งนักการเมืองมาเคลียร์ ท่านไม่ต้องส่งใครๆมาเคลียร์ทั้งนั้น ผมก็เรียนให้ทราบว่า ท่านผบ.ตร.ไปตั้งคนนั้นไปตั้งคนนี้รองผบ.ตร.ไปตั้งนั้น ขออนุญาตในฐานะผมให้ข้อมูล ขอผม ตั้งได้ไหม ขอผมแนะนำได้ไหม ผมจะให้ชื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ผมไว้วางใจ ผมให้ ข้อมูลผมให้ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ผมไว้วางใจมีครับไม่ใช่ไม่มี แล้วเมื่อวานก็โทรมาให้ข้อมูลผมเยอะด้วย ดังนั้นถ้าท่านให้ผมเลือก เพราะท่านผมเป็นคนให้ข้อมูลท่านท่านไปตั้งคนโน้นคนนี้ผมไปให้ข้อมูลมันก็หายสิครับก็มีการบอกกันก่อนมีการขนย้ายกันบ้าง แล้วมันผิดไม่ผิดแล้วครับไอสถานบริการที่มันเปิดแบบที่ไม่มีใบอนุญาตอ่ะถ้ามันถูกแล้วท่านปิดไปทำไมอ่ะ2 วันละปิดไปละ2 วัน แล้วไอ้ที่คุณเขียนผิดอ่ะ ผมบอกว่า Sport Club ให้ชื่ออีกทีก็ได้ Bangkok Royal Sport Club ชัดไหมฮะ ไปดูวัตถุประสงค์เขาบอกให้ผู้ใหญ่มาสังสรรค์ อันนี้จัดเป็นที่กินเหล้าจัดเป็นที่ให้เยาวชนไปมั่วสุมร้านอาหารต้องตรวจบัตรประชาชน เอา sport club มาบังหน้านะ เอากันถึงขนาดนั้นนะ ก็ sport club ไปดูวัตถุประสงค์สิครับเขาบอกให้ผู้เป็นสมาชิกเท่านั้น ไอ้นี่เปิดเอายันตี 2ตี 3เที่ยงคืนมันก็ไม่มีโอกาสเปิดมากกว่านี้แล้ว มันเป็นครบวงจร ทำไมผมต้องพูดเรื่องบ่อน พวกสถานอบายมุข ชูวิทย์อยากจะเคลียร์ สื่อมวลชนบางท่านก็ไปบอกว่าทำไมพูดเรื่องบ่อนก็มันเป็นฐานของคอร์รัปชัน ผมก็เรียนให้ท่านทราบแล้วว่ากินสินบาทค่าสินบน ช่อลาดบังหลวงก็ทำเป็นเครือข่ายมีกระบวนการมีบริหารจัดการจ่ายเงิน มันชัดเจนที่สุดเรื่องง่ายๆแบบนี้ยังแก้ไขไม่ได้ แจกเอกสารให้ด้วยนะ แล้วท่านจะไปแก้ไขอะไร เครือข่ายสอเสือ ผมก็เรียนให้ท่านทราบแล้ว มาจากตำรวจสอเสือ อยู่ในสถานีลอลิง เปิดค่ายมวย มาเปิดโต๊ะบอล มาเปิดไฮโล มีแรงงานต่างด้าว แรงงานต่างด้าวไปเช็คดูตลาดบางกะปิไม่มีคนไทยที่เข็นผักที่ขนพม่าทั้งนั้น ไฮโลผ่านโต๊ะสนุกเกอร์บางหน้าโต๊ะบอล สถานที่ไอทีสแควร์ ตะวันนาหมู่บ้านเสนาคอนโด ในบริเวณบางกะปิทั้งหมดเป็นหยี่ปัว หยี่ปัว ส่งต่อขึ้นไป แล้วไปฝากที่ไหน เอาไปฝากที่ธนาคารกรุงศรีสาขาสุขาภิบาล1พูดให้ละเอียดอย่างเงี้ย แล้วอย่าหาว่าผมไม่แน่จริง มาสร้างบ้าน สร้างบ้านให้ใคร สร้างบ้านให้นายพลออ่างสร้างให้ท่านแต่ท่านไม่ได้ไปอยู่หรอกสร้างไว้ประดับบารมีเอาป้ายติดไว้ด้านหน้าว่า ตึกตึกตึก ชื่อสองพยางค์นามสกุลสองพยางค์ แล้วให้ใครอยู่ ให้ชาวบ้านดูไงเฮ้ยนี่ไม่รู้เหรอบ้านใครมึงติดกับค่ายของกูมึงรู้หรือเปล่าว่ากูสนิทสนมแค่ไหน เป็นนายพล เกษียณอายุไปเป็นที่ปรึกษาปตท.ที่ปรึกษา CP ไม่มีใครว่า แต่ไปเป็นที่ปรึกษานายบ่อน ทำงานมาทั้งชีวิตมันจะเสียเอา เครือข่ายตื้อ ตองหาสถานที่ เก๋าอุปกรณ์และคนใช้ เคลียร์หน้าเสือคำว่าเคลียร์หน้าเสือคือมีหน้าที่ประสานงาน คนเคลียร์ต้องเป็นคนที่รู้จักในวงการ ทั้งเจ้าหน้าที่และทั่วไปต้องมีความไว้วางใจเชื่อถือได้เพราะฉะนั้นคนเคลียร์จะเปลี่ยนหน้าไม่ได้ วิธีการ มีกระบวนการบริหารจัดการเข้ามาที่บ่อน เรียนให้พี่น้องประชาชนคนชอบเล่น ไฮโลมันสังรีโมทเขาเรียกว่าไฮโลรีโมท แข้งไหนแทงน้อยออกข้างนั้น เพราะฉะนั้นที่ท่านเล่นอยู่เนี่ย กระจายไปที่ตลาดไม่ว่าตลาดไทย ตลาดใหญ่ตลาด ชุมชนที่เป็นตลาดเหตุผลเพราะตลาดพกเงินสด ตลาดเป็นพ่อค้าแม่ค้า จะเอาเงินไปซื้อของเอาไปขาย ตลาดจะพลุกพล่าน เรียกลูกค้าง่าย หมู่บ้าน ดูสงบ เคหะชุมชน หรือเป็นตึกแถวที่ไปตรวจเจอที่แฮปปี้แลนด์ ดังนั้น กระบวนการทั้งสองเนี่ย เป็นกระบวนการที่เป็นเครือข่าย เจ้าหน้าที่ตำรวจ เดี๋ยวไม่ต้องให้วันที่ 30 มกราหรอกครับ เพราะไอ้เรื่องบ่อนรัชดาท่านยังจัดการอะไรไม่ได้ แต่ไม่โกรธกันเข้าใจ แต่อย่ามาต่อว่าผมว่าบ่อนเล็ก เพราะบ่อนเล็กจริงแต่คูณ20ที่มันกลายเป็นบ่อนใหญ่แล้วความเสียหายมันเยอะกว่าบ่อนใหญ่ ฮัลโหลพี่หาน พี่หานโกรธผมเรื่องอะไรเนี่ย พี่หานเป็นนักยูโดเก่าเป็นอาจารย์ยูโดเป็นนักกีฬาจิตใจต้องกว้างขวาง จะไปโกรธเรื่องเล็กเรื่องน้อย โกรธไม่ได้ผมบอกพี่หานแล้วหนังสือพิมพ์เนี่ย ก็ไปลงเข้าไปฟังมาจากวิทยุรายการโรงพักระวังภัยเนชั่น แล้วมาจดเป็นข้อความไม่ละเอียด ก็หนังสือพิมพ์เดี๋ยวนี้เขาเขียนข่าวเดียวเหมือนกันทุกฉบับ จริงไม่จริงเอาพี่อ่านขึ้นศาลดูเนี่ยพี่หานลองดูว่าหนังสือพิมพ์ทุกฉบับเขียนข้อความเดียวกันหรือเปล่า ก็ วิทยุผมให้สัมภาษณ์วิทยุผมบอกว่า ผู้กำกับกับรองผู้กำกับแต่ผมไม่ได้บอกพี่ไปย้ายรองผู้กำกับ ผมโง่ขนาดว่าพี่เป็นผู้กำกับไปย้ายรองผู้กำกับได้ยังไง ก็ข้อมูลผมจริงหรือเปล่า บ่อนหวุงบ่อนวิว อ่ะ ผมบอกว่า ย้าย ชั้นประทวน ชื่อทอทหาร พี่หานโอ้อย่ามาโกรธผม พี่หานก็ไปถอนคดีซะ ปะโทพี่หานเป็นคนดีอย่ามาเสียคนตอนแก่ เดี๋ยวจะเกษียณอยู่แล้วขอให้พี่หานอายุมั่นขวัญยืน อย่าลืมนะผมบอกชั้นประทวนผมไม่ได้บอกรองผู้กำกับไอ้ล้อย้ายรองผู้กำกับได้ไงผู้เป็นผู้กำกับไปย้ายรองผู้กำกับ ผมบอกว่าย้ายชั้นประทวน ชื่อย่อทอทหารชื่อจริงนามสกุลจริงผมมี อ่ะโอเคใช่ไหม พี่หานนี่น่ารัก เรียบร้อย มีอะไรคำถามไหมครับ ข้อมูลท่านได้ บ่อนใหญ่ท่านอย่าเขียนผิดนะเพราะวันนี้ผมต้องย้ำบ่อยๆ
ที่บ่อนใหญ่นี่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายไหนเครือข่าย
เอาไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว อยู่ไม่ห่างไม่ไกลจากบ่อนรัชดาเดิมนะไม่ใช่อันนี้นะบ่อนรัชดาเดิมที่พูดไปครั้งแรกอยู่ในซอยที่มีสถานทูตและมีสนามซ้อมกอล์ฟ ได้กอล์ฟ อ้าวใหญ่จริง ไปดูตอนนี้ ไปตรวจดูใหม่
แล้วเบื้องหลังของบ่อนนี้คือของใครพอจะบอกพูดตอนนี้ได้ไหม
คุณต้องถามคุณต้องเข้าใจคำนี้ก่อน กระบวนการบริหารจัดการบ่อน ผมเป็นเจ้าของบ่อนผมไม่ได้วิ่งไปหาในตำรวจไปเคลียร์หรอกครับ ผมต้องผ่านคนเคลียร์ คนเคลียร์ก็ไม่ใช่เจ้าของบ่อนเจ้าของบ่อนก็ไม่ใช่เดินสายมาจ่าย เพราะฉะนั้นกระบวนการจัดการเหล่านี้ ถ้าท่านถามหาเจ้าของเนี่ย เจ้าของเนี่ยท่านจะไม่รู้หรอกว่าเป็นใครเพราะมีการหุ้นกัน บ่อนการพนัน20โต๊ะ30โต๊ะขอโทษทีนะขอให้คุณไปเปิดเว็บดูบ่อนที่เวกัสหรือที่หมาเก๊าสมมตินี่โต๊ะบ่อนการพนันเขาจะมี checker คอยดูเจ้ามือตลอด มีกล้องวงจรปิดคอยส่อง เพราะถ้าไม่ดูแทง100กูจ่าย500แทงชิปหนึ่งกูจ่าย2ชิปเจ๊งพอดี ดังนั้นเจ้าของบ่อนทุกที่ทำเองไม่ได้หรอกครับ เขาต้องเอาโต๊ะแต่ละโต๊ะไปซอยย่อยให้หยีปัวทำคำว่าหยีปัวโต๊ะหนึ่งเขาเรียกขอนหนึ่งขอให้เข้าใจโต๊ะหนึ่งเรียกขอนหนึ่งดังนั้นมี20โต๊ะ ผมก็แบ่งให้ หยีปัวหรือเจ้ามืออีก20คนเป็นคนบริหารจัดการผมครองโต๊ะนี้ผมก็เรียกลูกค้ามาโต๊ะผมมาโต๊ะผมไอ้นั่นอีกโต๊ะหนึ่งก็มีพวกไปโต๊ะโน้นไปโต๊ะโน้น ทุกคนก็ได้เงินโดยการคิดค่าใช้จ่ายขอนหนึ่งหรือโต๊ะหนึ่ง มาตรฐาน 80,000 แต่ที่บ่อนรัชดานี่ 120,000 ต่อเวลา12ชั่วโมง ผู้สื่อข่าวบางท่านเป็นผู้สื่อข่าวที่อาจจะไม่รู้เรื่องพวกนี้ดังนั้นผมต้องเล่าให้ฟังก่อนเพราะท่านจะเขียนข่าวไม่ผิด ดังนั้นเวลา12ชั่วโมงเงิน 120,000 ที่ผมจะต้องจ่าย ถ้าผมมีโต๊ะหนึ่งก็แสดงว่าวันหนึ่ง24ชั่วโมง 240,000 10 วัน 2,400,000 30 วัน6 ล้าน 7 ล้าน 2แค่โต๊ะเดียว1เดือน7 ล้าน 2สมมุติแล้วกันว่าผมมี10โต๊ะ72ล้าน เยอะไม่เยอะหรอครับ แล้วมันจะต้องจ่ายเท่าไหร่ นี่ก็คือปัญหา
หมายถึงขบวนการนี้เป็นสีไหมคะ เป็นคนมีสีที่ดำเนินการรวมๆไหมคะ
ไม่มีสีไม่ได้หรอกครับเพราะตอนนี้ บ่อนเหลืองปิดเรียบเหลือแต่บ่อนแดง
สีเป็นหลายๆสี สีไหนบ้างอะคะ
คุณก็แน่นอนอยู่แล้ว ว่าสีที่มั่นคงชัดเจนที่สุด มันสี อื่นไปไม่ได้ยกเว้นสีกากี
แล้วบ่อนใหม่จะเปิดในพื้นที่สอนอเดิมไหมคะ
คือในสอนอเดิมไม่หรือไม่เนี่ยผมเรียนให้ทราบว่ามันเป็นบ่อนเล็ก มันไม่ใช่บ่อนวิ่งนะครับคำว่าบ่อนวิ่งที่ตำรวจพูดเนี่ยเขาจะพูดให้คุณสับสนเป็นบ่อนวิ่งหมายความผมเปิด3 วัน 5 วันแล้วผมก็เลิก ไม่ใช่ฮะอันนี้บ่อนเล็กจริงแต่ผมคูณให้คุณดูแล้วถ้าผมมี20ที่ที่ละ2โต๊ะมัน40โต๊ะอะ เอ้า แล้วคุณดูไม่ออกเหรอว่ามันเซเว่นอีเลฟเว่นหรือเปล่าผมไม่ต้องลงทุนแบบโลตัสเพราะโลตัสลงทุนเป็นพันล้านผมลงทุนแบบเซเว่นอีเลฟเว่นตึกแถว2ห้องลงทุน3 ล้าน เมื่อปิดผมเปิดที่นี่เมื่อปิดที่นี่ผมเปิดที่นู่นเห็นไหม
ก็หมายความว่าก็เป็นเครือข่ายเดียวกับรัชดาที่จับไปก่อนหน้านี้ค่ะ
อ้าวคนละเครือข่ายครับไอ้ที่บ่อนรัชดานั่นก็บ่อนใหญ่
ค่ะไอ้ที่จะเปิดใหม่วันนี้นี่ค่ะ
อ๋อที่เปิดใหม่นี่มันของรัชดาเลย
อันเดียวเครือข่ายเดียวกับรัชดาเดิมที่
ที่จะเปิดใหม่ที่เป็นบ่อนใหญ่ที่อยู่ในซอยนั้นใช่ไหมอ๋อที่เดียวกันเพราะใช้อุปกรณ์มาจากที่เดียวกัน
อ่า อ่า อันเดียวกันอ๋อ
โอเค
การออกมาเปิดโปงแบบนี้ห่วงความไม่ปลอดภัยของตัวเองมากน้อยแค่ไหน
อย่าถามผมเลยนะ เพราะว่า เรื่องพวกนี้มันอยู่ที่คนกลัวไม่กลัว นะ ถ้าผมกลัวผมก็อยู่บ้านกอดเมียไม่มานั่งพูด นะเมื่อผมพูดไปแล้วก็แสดงว่าผมไม่กลัว ดังนั้นถ้าจะถามผมหรือว่าบางคนจะขู่ผมหรือบางคนจะเอาเงินมาให้ผมผมก็บอกว่าไม่ต้องผมมีพอกิน นะแล้วผมก็ไม่อยากอยู่นานอยู่แล้ว
คุณชูวิทย์คะการที่ออกมาเปิดเผยหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะว่าส่งผลว่าอยากจะให้เป็นการทำที่แบบเสรีหรือว่าอย่างถูกต้องตามกฎหมายเพื่อไม่ให้มีใครเข้ามาเป็นเหลี่ยมอย่างนี้
ผมไม่เห็นด้วย กับการเปิดเสรี ผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเหตุที่ผมไม่เห็นด้วยเพราะสังคมไม่ได้อะไรแต่รัฐบาลได้ รัฐบาลได้เงินภาษีอากรจากบ่อนการพนันเหล่านี้แต่สังคมไม่ได้อะไร ท่านทำไมไม่เอากำไรจากบ่อนการพนันมาหาร60 ล้านคนแล้วส่งให้ทุกคนไปเลยแบบรัฐบาลไต้หวัน รัฐบาลไต้หวันเอาเงิน 5,000 บาทจากภาษีหารให้กับประชาชนทุกคนในประเทศที่อายุเกิน18แต่ถ้าอย่างเงี้ยผมเห็นด้วย ก็ขอขอบคุณเอามาเก็บ เอาวางไว้ก่อนก็ได้
ที่เปิดเผยตำรวจที่บอกว่าที่มั่นใจว่าจะเข้าไปดูแลได้ใช่ไหมที่บอกว่า อะไรที่ตำรวจ
ที่ส่งชื่อเข้าไปช่วย
คือเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยคุณเอามาแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยคุณต้องดูด้วยว่า background เป็นยังไง ถ้าคุณถามผมสักนิด ว่าตำรวจคนไหน ปานสิริประภาวะใช้ได้ ถ้าอย่างเงี้ย คุณช่วยส่งมาประสานกับผม นะ คนบางคนผมไม่เอ่ยชื่อ แต่อย่าส่งมาเลยครับเพราะหัวตำรวจด้วยกันก็หัวเราะ
ถ้าอย่างนี้ก็สนับสนุนให้ท่านปานสิริเป็นคนที่ควบคุมดูแลเรื่องบ่อนไหมถ้าคุณชูวิทย์จะ
ผมยกตัวอย่างเฉยๆ
และถ้า
ผมยกตัวอย่างชื่อให้คุณว่าคุณถามผมว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจคนไหน ผมไม่ได้บอกว่าท่านมาคุมผมไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเข้าใจผิดผมยกตัวอย่างให้คุณฟังว่ามีตำรวจที่น่าเชื่อถือด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ท่านจะไปแต่งตั้งใคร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 ไปคุมไปนั่นไปนี่นี่เนี่ยคืนผมไม่ให้ข่าวมันก็อีกาคาบข่าวหลุดหมดสิครับขนาดท่านไปยังไม่เจอเลย
แล้วอาจเสนอชื่อใครฮะถ้าผบ.ตร.จะฟังเสียงให้เสนอเข้าไป
ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ รับราชการอยู่ใช่ไหม ถูกไหมล่ะ ก็แสดงว่าเกษียณแล้วได้เปล่าล่ะ
แต่ศักยภาพถ้าเกิดว่าเขารับราชการเนี่ยน่าจะสามารถใช้คนได้ดีกว่าด้วยนะคะถ้าเป็นคนที่รับราชการ
ก็การจับบ่อนเนี่ยก็คงไม่ลึกซึ้งถึงขนาด คุณสามารถไปเจอไปพบใช่ไหมก็ผบชน.ว่าผมมาให้ข่าวอึกทึกคึกคึกโคมแล้วก็จะไปจับเจอได้ยังไงเอาแล้วผมไปพูดแบบเงียบๆแล้วท่านจะเจอไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นนี่ครับอาจจะเป็นนอกราชการก็ได้หรือในราชการก็มีไม่ใช่ไม่มีมีชื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ในราชการซึ่งผมอยากแนะนำ ก็มีครับไม่ใช่ไม่มี
อักษรย่อก็ได้ ลองเปิดเผยชื่อได้ไหม
สักคนหนึ่ง
อ๋อเอาสักคนหนึ่งเลยใช่ไหม
ที่
เอาสักคนหนึ่ง ในพื้นที่ไหนล่ะครับ ในพื้นที่มันภาคหนึ่งภาคสองภาคสาม ในบชน.
นครบาลแล้วก็ปริมณฑลอะค่ะ
ใน
ในนครบาลเนี่ย มีชื่อสอเสือ เป็นนายพลแต่ไม่ใช่พลตำรวจเอก ก็ใช้ได้เป็นคนซื่อสัตย์ตรงไปตรงมานะฮะเศรษฐีผมไม่อยากบอกชื่อจริงเพราะว่าถ้าผมไปพูดอย่างนั้นก็เหมือนไปชี้นำเดี๋ยวโดนผู้ใหญ่มองหน้าอีก ถูกย้ายออกไปแล้ว ก็ใช้ได้ ท่านมีความตรงไปตรงมาไม่เกี่ยวข้องไม่เคยมัวหมองไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับเงินต่างๆเหล่านี้ท่านต้องส่งบุคคลพวกนี้มา ไม่ใช่ท่านให้คนที่เขารู้เรื่องยังจะ มาเล่นละคร <laughs> มา
ต้องโทรไหมคะ
เกี่ยงแล้ว ขอบคุณมาก